สวัสดีนะคะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนะคะ KAEYAA สาวเหนือสโลว์ไลฟ์นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เก๋จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวนะคะ ตลาดจตุจักรลำพูนนะคะ วันนี้นะคะ พ่อกับแม่เก๋นะคะ คืออยากจะกินกุ้งอะค่ะ จะเอากุ้งไปนึ่งนะวันนี้ ก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่จะเข้าไปในตลาดเนาะ เป็นไงกันบ้างคะ คิดถึงเก๋กันบ้างไหมเอ่ย เก๋ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสก็เลยถือกล้องแล้วก็มาทำคลิปสักนิดนึง เพื่อให้ หายคิดถึงเนาะ เก๋ก็คิดถึงทุกคนนะคะ เห็นภาพด้านหลังเก๋ไหมคะ พอดีวันนี้วันพุธนะคะ เขาจะมีตลาดนัดนะคะ วันนี้กัน อ่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันได้เลยนะคะ ไปตามเก๋ไป สดๆเลย ค่ะทุกคน นี่นะคะ เก๋ก็ได้นี่ค่ะ กุ้งนะคะ กุ้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ 1 กิโลค่ะ 300 บาทนะคะ รัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่งเนาะ เป็น 150 คนละครึ่งนะคะ ก็คือคนละ 150 เก๋จะเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะคะ เมื่อกี้ค่ะ ตอนที่เก๋อะค่ะกำลังจ่ายเงินค่ากุ้งให้อยู่นะคะ เก๋ก็สแกนเนาะ สแกน QR code นะคะ ใน G Wallet เนาะ เพื่อจ่ายเงินนะคะ ให้กับเจ้าของร้าน ทีนี้พอเก๋จ่ายเสร็จ เก๋ก็งงค่ะ เก๋ก็ควักเงินนะคะ อีก ส่วนหนึ่งให้กับทางเจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็บอกว่าอ๋อน้อง ไม่ต้องจ่ายแล้ว เมื่อกี้ก็ถือว่าเราจ่ายครึ่งนึงเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ และเจ้าของร้านก็อธิบายให้เก๋ฟังหลายอย่างเลยว่านู่นนี่นั่นอะไรยังไงเก๋ก็อ๋อขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ และเก๋ก็ว่าอ๋อเก๋รู้ละเดี๋ยวเก๋จะไปเก็บที่แม่ <laughs> อีก150ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะ ก็แบบพี่เจ้าของร้านเขาก็แบบว่า บอกเราอะค่ะ ถึงวิธีการใช้ยังไงยังไงบางทีเราก็ลืมเนาะจ่ายแล้วจะจ่ายอีกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก๋ก็หวังว่า จะทำให้ทุกคนนะคะ หายคิดถึงกันบ้างนะคะ คลิปนี้อาจจะมืออาจจะสั่นๆนะคะ เพราะว่าเก๋ใช้กล้องแล้วก็ใช้มือจับนะคะ ค่ะ ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ เก๋ด้วยนะคะ ถ้าเก๋มีเวลาเก๋พยายามจะมาทำคลิปนะคะ ให้กับทุกๆคนได้ดูกันเนาะค่ะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามคลิปเก๋ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ